คงชื่อเสียงเอาไว้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าดูแล้วแบบมันเสียอารมณ์นะครับ อันนี้ต้องพูดตามตรงตามความรู้สึกจริงๆเนาะ อ่ะ แล้วก็อุ้ยสปอยไปเยอะมากใครยังไม่ดูไปดูมาก่อนนะครับใน Netflix นะ อืม ที่จริงมีนักแสดงหลายๆคนนะครับนักแสดงดังหลายๆคนมาเล่นเลยนะแต่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าให้เข้ามาทำไมเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าให้เข้ามาทำไมเหมือนกัน ก็เหมือน เอ่อให้มาเล่นแล้วก็ เอ่อ ยังไงอะบทมันไม่เด่นอะ มาเล่นแป๊บๆตุยแป๊บๆตุยอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นละกันเอาจริงโดยสรุปคือผมไม่รู้สึกว่าแก๊งนี้เนี่ยเป็นแก๊งโจรเลยนะ เหมือนเด็กแก๊งเด็ก เด็กเห่อ <laughs> แค่นั้นเองอยากจะแบบฝึกปล้นฝึกอะไรนะครับคือหนังมันแทบจะไม่มีอะไรเลย คือ ถ้าจะจั่วหัวมาว่าตี๋ใหญ่เนี่ยมันเป็นจอมโจรที่มันฉลาดเฉลียวที่มันปล้นมานักต่อนักอะไรเงี้ยทำไมผมรู้สึกว่า เขาไม่มีไหวพริบอะไรเลย ไม่รู้ว่าเอออยู่ดีๆเพื่อนมันจะกลับมาได้ยังไงว่าโดนจับไปขนาดนั้นกลับมาโดยที่ยังมีชีวิตรอดปลอดภัย คือพระเอกไม่เอะใจไม่ไม่ข้องใจไม่สงสัยอะไรเลยเหรอ เนี่ยคือผมสงสัยนะครับคือทำหน้าทำตาเหมือนจะเป็นคนฉลาดนะแต่ก็ ก็ไม่รู้เนี่ยเออก็โดนเขาหลอกไปอยู่ดีนะครับ ก็เชื่อเพื่อนอยู่ดีเออทำไมมันดู นั่นแหละครับคือเป็น หนังเกี่ยวกับตี๋ใหญ่ที่ผมไม่ได้ลุ้นอะไรไม่ได้เชียร์อะไรตี๋ใหญ่เลยนะครับ ลุ้นแค่ว่าเออไอ้ไอ้เลิกเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่าวะเออแล้วดาวเนี่ยจะยังไงนะครับ จุดจบก็ให้ทุกคน ตุย น่าจะรอดคนเดียวก็คือดาวนะครับ จบแบบนี้ก็โอเคแหละครับที่จริงผมไม่อยากให้ใครรอดหรอก ก็ตุยๆไปเถอะนะครับแต่ละคนก็คือ อืมประมาณนั้น แต่ที่ไม่เข้าใจคือ ตำรวจจะโผล่มาทุกครั้งที่พวกนี้หายไป อืมนั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้ความสมเหตุสมผลในเรื่องเนี่ยมันน้อยมากนะครับพอเราดูแล้วแทนที่เราแบบเราจะอินเราจะลุ้นเราจะเชียร์ตัวละครเนี่ยมันกลายเป็นแบบหงุดหงิดแล้วก็ เสียอารมณ์กับพวกแบบฉากต่างๆที่มันไม่สมจริงสักเท่าไหร่มัน มันขาดความสมเหตุสมผล อยู่หลายๆอย่างนะครับ ฉากต่อสู้ฉากบู๊ฉากอะไรก็มีแหละครับปรับลายให้เห็นในเรื่องแต่ผมรู้สึกว่า มัน ก็ไม่ได้น่าจดจำอะไรขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้บู๊แบบระห่ำมันไม่ได้สู้กันแบบ มีฉากมีฉากมีท่าสวยๆให้เราดูนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เห็นแต่พระเอกเรายืนทำหน้า นิ่งๆเข้มๆเรา ผมนะผมสัง